มาต่อด้วยช่วงภาษาพาเพลินกับอาจารย์จินนี่กันค่ะคุณผู้ฟัง MotoGP ย่อมาจากอะไรไปฟังจากอาจารย์จินนี่ค่ะ ภาษาพาเพลินกับอาจารย์จินนี่
Good morning everyone สวัสดีค่ะ อยู่กับอาจารย์จินนี่เช่นเคยนะคะ กับภาษาพาเพลินค่ะ We have a big event. We have a big event. เรามีงานใหญ่ค่ะ ไม่ใช่แค่ระดับ province หรือว่าจังหวัดนะคะ แต่เป็นระดับโลกเลย นั่นก็คือการแข่งขัน MotoGP นั่นเองค่ะ หรือว่าการแข่งขันชิงแชมป์ของจักรยานยนต์ทางเรียบนั่นเอง ทีนี้ คำว่า MotoGP อะค่ะ มันย่อมาจากอะไร หลาย ๆ ท่านได้ยินแล้วก็ เอ๊ะมันย่อมาจากอะไรน่าสงสัยนะคะ วันนี้ค่ะอาจารย์จินนี่ก็เลยนำมาฝากกันสำหรับคำว่า moto ตัวแรกนะคะ เขาจะสะกดด้วยตัว M O T O ตัวนี้ค่ะ ก็ย่อมาจาก motorcycle motorcycle สะกดด้วยตัว M O T O R C Y C L E M O T O R C Y C L E ออกเสียงว่า motorcycle motorcycle ทีนี้ตัว G กับตัว P ย่อมาจากอะไรนะคะสำหรับตัว G กับตัว P ตัวนี้นะคะ ย่อมาจากคำว่ากรังปรีนั่นเองค่ะ กรังปรีนะคะ สะกดเราจะสะกดแบบภาษาอังกฤษนะคะ แต่เวลาออกเสียงเราจะออกเป็นกรังปรี สะกดด้วยตัว G R A N D G R A N D เว้นวรรคนิดนึงนะคะ P R I X P R I X จริงๆ คำคำนี้ค่ะ มาจากภาษาฝรั่งเศสนะคะ เขาก็จะออกเสียงว่า Grand Prix Grand Prix แต่ว่าเดี๋ยวนี้คนไทยเราภาษาพูดของรายการแข่งรถนิตยสารแข่งรถต่างๆ ก็จะออกเสียงเป็นกรังปรีกันนะคะ ทีเนี้ยอย่างไอ้คำว่าเอ่อ grand หรือ grand ตัวนี้ค่ะ จริงๆ เวลาเราสะกดก็จะเป็น G R A N D ใช่ไหมคะ ตัวนี้จะแปลว่าใหญ่ ส่วนตัว Prix P R I X เนี่ยค่ะ ก็จะแปลว่ารางวัล เพราะฉะนั้นการแข่งขันครั้งนี้ก็คือเป็นรางวัลใหญ่ระดับโลกของผู้เข้าแข่งขันเลยค่ะ เอาละค่ะ เรารู้ความหมายกันแล้วนะคะว่า MotoGP ย่อมาจากอะไรนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ be a good host be a good host good host ก็คือการเป็นเจ้าบ้านที่ดีนั่นเองค่ะ โดยที่เวลาเราเจอนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ เข้ามาทักทายได้เลยค่ะ ฝรั่งอ่ะเขาจะรู้สึกว่าเราเป็นมิตรกับเขานะคะ like we are friendly friendly ก็คือเป็นมิตรนะคะเมื่อพอเจอเขาพูดว่าสามารถที่จะโบกมือทักทายนะคะ แล้วก็พูดทักทายเขาไปได้เลยค่ะว่า hello สวัสดีค่ะ เราจะใช้คำว่าสวัสดีต่อไปก็ได้นะคะ เพราะว่าสวัสดีก็คือวัฒนธรรมไทย เป็น greeting word เป็นคำทักทายที่ถ้าเราอยากจะเผยแพร่วัฒนธรรม เป็น soft power นะคะ เราบอกเขาไปเลยค่ะว่า สมมติเจอเขาตอนเช้าเขาเดินมาใช่ไหมคะ เราก็บอกเลยค่ะ Good morning สวัสดีค่ะ เราก็พูดต่อไปด้วยค่ะ เขาก็จะอืมอ๋อ เขาก็จะรู้ว่านี่คือคำทักทายของภาษาไทยค่ะ บอกเขาไปได้เลยค่ะ สวัสดีตอนเช้า Good morning สวัสดีในช่วงบ่ายแล้ว Good afternoon ค่ะ หรือว่าเป็นช่วงเย็นก็ Good evening นะคะ ทีเนี้ย เวลาที่เราเจอนักท่องเที่ยวต่างชาติอะค่ะ บางทีอะเราจะฟังเขาไม่ถนัด พูด เราอยากให้เขาเราเราจับไม่ได้ว่าเขาพูดอะไรใช่ไหมคะ เราก็ลองใช้คำนี้ก็ได้ค่ะ เราใช้คำว่า sorry ขึ้นเสียงสูงเลยค่ะ sorry เขาก็จะรู้ว่า เฮ้ย เราเราฟังเขาไม่ทันแล้วนะ ขอให้พูดซ้ำหน่อย หรือว่าจะใช้คำว่า pardon ก็ได้นะคะ เป็นแบบอังกฤษ pardon pardon sorry เนี่ยค่ะ ก็ได้นะคะ ลองดูนะคะ สมมติเราบอกเขาว่า สวัสดีค่ะ good morning แล้วเขาตอบเรามาอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ เราฟังไม่ทันใช่ไหมคะ เราพูดคำนี้คำเดียวเลยค่ะ sorry อย่าลืมขึ้นเสียงสูงนะคะ เขาก็จะรู้ว่าอ่าเราฟังไม่ทันละ เขาต้องพูดให้ช้าลงนะคะ หรืออาจจะใช้คำว่า slowly please slowly please อย่างนี้ก็ได้ค่ะ slowly please หรือถ้าจะบอกให้เขาพูดช่วยพูดดังหน่อยนะคะ ก็จะเป็น louder please louder please louder please แบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือจะบอกว่าให้ช่วยสะกดคำที่ยูพูดหน่อยนะ สะกดเราใช้คำว่า spell นะคะ How do you spell that please? How do you spell that please? แต่ถ้าจำประโยคที่อาจารย์จินนี่พูดไปไม่ได้ โหอาจารย์มันยาวจังเลยอ่ะ เอาอย่างนี้ค่ะ วาระเร่งด่วนของเรานะคะ เราก็ใช้คำนี้เลยค่ะ spell please spell please ฝรั่งรู้เรื่อง ฝรั่งเข้าใจค่ะ อย่าลืมว่าภาษาอังกฤษคือการสื่อสาร ทุกภาษาคือการสื่อสารค่ะ พูดอย่างไรให้เขาเข้าใจ นั่นคือวัตถุประสงค์หลักของเราเลยค่ะ อย่าอายที่จะพูดมาร่วมเป็น a good host ด้วยกันนะคะ ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามายังจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ Welcome to Thailand. Welcome to บุรีรัมย์ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีค่ะ
ขอบคุณอาจารย์จินนะคะ